สวัสดีค่ะ วันนี้พี่nubtangกับน้องnichaนะคะ จะมาแกะกล่องสุ่มนะ
แกะ ดู
อันนี้ไม่รู้นะคะว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่าเขาอยากได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ราชินีแล้วก็ secret นะคะนี่เลย
ไม่รู้แต่แต่ทั้งหลังไม่มีนะคะของเรา
อันนี้นะของน้องนะคะคืออันนี้นะคะ
แกะได้ยัง
มาแกะกันเลยให้น้องแกะเลย
น้องแกะเลย
ให้น้องดูของน้องก่อน อะไรอ่ะหลับตาก่อนหลับตาก่อน ลืมตาได้อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก น่ารักอะ
เป็นแบบนี้นะคะ ให้เขาดูนี่ น่ารักมาก
สีม่วงสดใส
มาดูของหนูบ้างนะคะ แกะเลย
น่ารักค่ะ
ปึ๊บ
น่ารัก
มีการ์ดไหม ไม่ดูการ์ดนะจ๊ะ ไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด
พี่แต่ลองดูอ่ะ อะไรอ่ะลองดู
อ้า ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงลองดูการ์ด
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวไหน เราได้ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้
ไหนตัวไหนอะพี่
นี่น่ารักมาก
ไหนอะพี่
ไหนให้ดูดีๆหน่อยให้ดูดีๆหน่อย
นี่เป็นแบบ
แต่ของเราเป็นอันนี้
มงกุฎน้อยน่ารักดีเป็นแบบน้องกำลังนั่งนะคะ
แต่น้องเป็นอันนี้ แต่ของน้องเป็นอันนี้นะคะว่าคนนี้นะ
น่ารักมาก
น่ารักมากค่ะอุ้ยการ์ดพี่
การ์ด ตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทีนี้ก็จบเรื่องแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ